รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอ์ปอเรชันจำกัดมหาชนบางจากสมดุลธรรมชาติสันพลังไม่สิ้นสุดบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิตโตเรเลียมจำกัดมหาชน40ปีปตทอสอพอสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต33ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือเอ็กโกกรุ๊ เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิตกว่า60ปีของการเป็นพันธมิตรผู้สังคมไทยเชฟลอนพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคนบาางจกรัวทไ เ้าใจบางจาก E20 S Evo เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลังปะตะทอสอพอจึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน 40ปีปตทอสอทสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิตเชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า60ปีเรารวมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงานจากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน พราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอนพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคนสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะในวันอังคารที่8กรกฎาคมพุทธศักราช2568อยู่บดิฉันกันยาเลยค่ะวัฒนาค่ะขอสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Energy Time นะคะแน่นอนว่า พอมาเจอรายการ Energy Time นะคะก็จะมาพบกับเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจแล้วก็วันนี้เองเนี่ยทางรายการของเราเนี่ยก็คัดเรื่องที่น่าสนใจนมาพูดคุยกันนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของค่าไฟฟ้าที่หลายๆคนเนี่ยก็จับตามองเพราะว่าเป็นเรื่องที่ กระทบกับทุกคนนะคะโดยเฉพาะค่าไฟเนาะคือทุกบ้านเนี่ยก็ต้องมีการใช้จ่ายค่าไฟใช่ไหมคะ,ะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็มองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างค่าไฟในงวดนี้นะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนส,สิงหาคมเนี่ยนะคะทางคุณพิรพันธ์สาลีรริภาครองนายกรัฐมนตรีและมตริว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการตึงค่าไฟเอาไว้ในงวดพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ที่3บาท98สตางค์ต่อหน่วยะะส่วนงวดหน้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่เดือนกันยายนนะคะไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยทีเดียวนะคะท่านบอกว่าค่าไฟเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน3บาท99สตางค์ต่อหน่วยแต่ว่าตอนนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อยู่ระหว่างการบริหารจัดก,การอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม่ผมว่าพอต้นทุนพอราคาอยู่ที่3าบาทก็สิบแปดตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมคะงวดน,นี้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าจะพยายามเนี่ยทำให้งวดหน้าน,นี่ต่ำกว่านี้อีกนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็มาจากหลายส่วนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราก็จะซื้อจากหน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผอใช่ไหมคะแล้วก็ส่งไปยังฝ่ายจาหน่ายอย่างเช่นการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยคือเรามีการซื้อไฟฟ้าขายซื้อตรงกันเนี่ยมากขึ้นมีการเป็นไฟฟ้าใช้เองมากขึ้นนะคะแต่ว่าในส่วนของกฎหมายเนี่ยกับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตรงนี้ กฎหมายคือยังไงคือบางครั้งเนี่ยมีการออกมาว่าเอ๊ะเราเข้าไปดูภาคเอกชนว่า,ข,าข้อมูลเขาเป็นยังไงเอกสารต่างๆเป็นยังไงเนี่ยคือกฎหมายไม่รองรับตรงนั้นภาครัฐเนี่ยเข้าไปไม่ได้พอเอกชนบอกว่าไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นความลับก็คือจบแค่ตรงนั้นแต่ท่านบอกว่าสิ่งที่กระทรวงพลังงานกําลังดําเนินการเนี่ยก็คือการแก้ไขกฎหมาย เพราะว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชอนอดีตเนี่ยมีการเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า PPA ไปแล้วใช่ไหมคะกระทรวงเนี่ยหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่สามารถไปตรวจด,ดูได้เพราะมันเป็นความลับแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูตรงนั้นในขณะที่สัญญา take off pay ก็คือซื้อผลิตไปแล้วจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยเราก็ต้องมีค่าดําเนินการให้เขานะ,ะซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขาการรับซื้อไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยสัญญาเนี่ยก็จําเป็นอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์มากกว่านี้นะคะซึ่งกะฟผเนี่ยแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยเขาไปตกลงกันแต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ขาดไปตอนนี้ก็คือสัญญาหน่วยงานของภาครัฐซึ่งจะต้องทําสัญญาอยู่บนมาตรฐานของหลักกฎหมายกลางซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยก็เลยจะเข้าไปแก้กฎหมายตรงนั้นนะคะในขณะที่การส่งเสริมเรื่องของการติดตั้งโซลาร์ลูกทอปหรือว่าการผลิต ไฟฟ้าบนหลังคาบ้านนะ,ะในที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะก็กระทรวงพลังงานก็บอกว่ามีการส่งเสริมเรื่องของการติดตั้งโซลาร์ลูปท็อปในบ้านด้วยนะคะด้วยมาตรการทางภาษีที่จูงใจมากๆเลย เราสามารถนําไปหักลดหย่อนได้2 0 0 0 0 0บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็บอกว่าเตรียมนําร่างพระราชะบัญญัติส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่20กันยายนนี้นะคะก็จะทําให้การเปลี่ยนระบบการขออนุญ,ญาตเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราต้องไปขออนุญ,ญาตแต่ว่าก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ เพื่อทราบเท่านั้นเองนะ,ะเราจะได้สามารถติดตั้งโซลาร์ลูกทับได้ทันทีเป็นการลดกระบวนการลดขั้นตอนต่างๆในการดําเนินงานนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ทางกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็ได้มีการสรรหาผู้นวยการสํานักง,งานกองทุนน้ามันเชื้อเพลิงใช่ไหมก็มีการขั้นตอนต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีข้อสรุปออกมาแล้วโดยคุณพิรพันธ์เนี่ยบอกว่า ในฐานะที่ตอนนียเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเฉเพลิงนะคะก็บอกว่าทางสำนักง,งานกองทุนน้ำมันเชเพลิงเนี่ยได้มีการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกให้ดํารงตําแหน่งผู้นรยการสำนักง,งานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ว่าในเบื้องต้นในขณะเน,นี้มีผลการพิจารณาออกมาล้ก็สรุปได้ว่ายังไม่มีผู้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็มีจํานวนสองคนได้แก่นะคะพลโทดรกิติพาฒคงคาพิสุทธิ์นะคะอดีตรองเจ้ากรมการพลังงานทหารและคุณสมบูรณ์หน่อแก้วอดีตรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการให้เข้ามาสัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์เนี่ยเมื่อวันที่8พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าเบื้องต้นหลักเกณฑ์เนี่ยยังไม่ผ่านตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเองก็เลยมีการบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทางคณะอนุกรรมการสรรหาผู้นวยการสํานักง,งานกองทุนน้ามันเช้อเพลิงเนี่ยจะต้องเร่งประกาศเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกให้มาดํารงตําแหน่งผู้นวยการสํานักง,งานกองทุนน้ามันเชเพลิงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่าเร็วๆเนี้ยก็คาดว่าน่าจะประกาศรับสมัครได้สักภายในสัปดาห์นี้แหละนะซึ่งตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้นนะคะให้ผู้สมัครรายเดิมเนี่ยเข้ามาสมัครได้นะคะตามปกติหรือไม่ได้ปิดกั้นว่าเอ๊ะมา เคยลงแล้วห้ามลงอันนี้ไม่ใช่นะคะก็สามารถมาลงสมัครได้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อได้รายชื่อผู้สมัครคัดเลือกที่จะมาดํารงตําแหน่งผู้นวยการสํานักงานกองทุนน้ามันเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ผ่านหลักเกณฑ์คุณสมบัติแล้วก็จะมีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์และแสดงวิสัยทัศน์เพื่อคัดเลือกต่อไปนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถประกาศรายชื่อผู้นวยการสํานักงานกองทุนน้ามันเชื้อเพลิงคนใหม่ได้ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของพลังงานที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยก็เรื่องของความไม่สงบในตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้อาจจะมีทิศทางที่เริ่มดีขึ้นขี้ขายมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางกรมธุรกิจพลังงานนะคะโดยคุณสรลาวุธิแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะบอกว่าทางกรมเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ ความไม่สงบในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับผลกระทบเรื่องของปริมาณน้ามันที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยโดยยืนยันว่าขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยยังคงมีปริมาณสํารองเพียงพอนะคะโดยมีปริมาณสํารองน้ํามันเนี่ยถึง60วันเพียงพอ่อการใช้แน่นอนนะ,ะและนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการสํารองก๊าซธรรมชาติ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ก๊าซธรรมชาติแอวไทยนะยังมีการนําเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG จากกาตานะคะของทางบริษัทปตทจำกัดมหาชนเนี่ยอีก2ล,ลําเรือหรือว่าประมาณ7,000หื่นตันต่อลำเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าเดือนนี้เนี่ยก็ยังคงมั่นใจนะคะว่าจะมีพลังงานในประเทศไทยใช้อย่างเพียงพอเป็นการรองรับความต้องการใช้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนกรณีที่ทางกัมพูชาบอกว่าไม่ต้องการซื้อน้ํามันจากไทยไม่ให้นําเข้ามาจากไทยนะคะท่านบอกว่าได้มีการไปคุยกับทางบริษัรปรทปตทน้ํามันและการค้าปลีกจํากัดมหาชนหรือว่า OR แล้วซึ่ง OR เนี่ยก็แจ้งมาบอกว่ายังสามารถรับมือได้นะคะและไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงแต่อย่างใดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย OR เองเนี่ยก็ไม่ได้ส่งไปที่กัมพูชาอย่างเดียวเขาส่งไปที่อื่นด้วยเขาบอกว่าส่งไปแค่ที่กัมพูชาเนี่ยเพียงแค่6ล้านลิตรต่อวันหรือว่า คิดเป็น5%ของความต้องการใช้น้ำมันในไทยที่130ล้านลิตรต่ตอวันนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามปริมาณตรงนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้ส่งไปกัมบพบูชาเขาก็ยังสามารถส่งไปประเทศอื่นๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีผลรอะไรกับ O.R. อนะคะอย่างไรก็ตามนะคะทาง O.R. เนี่ยก็มีการนําเข้าน้ํามันนะคะจากสิงคโปร์เนี่ยมาขายน้ํามันเนี่ยในปั๊มที่ PTT Station ที่กัมพูชา อันนี้ไทยไม่ได้ปฏิเสธนษษะว่าการขายน้ํามันให้กัมพูชาแต่ว่าเป็นการทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาเป็นคนยกเลิกการซื้อน้ํามันจากเราเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่างั้นที่เหลือเนี่ยฉันก็ไปส่งที่อื่นได้นะคะไม่ต้องกังวละะไม่กระทบอะไรกับโออารเลยตอนนี้นะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะของทาง OR เองนะคะเขามีการเปิดตัวค่ะแอปใหม่นะคะแอปพลิเคชันใหม่บูพ a s สนะคะเป็นการนุนกลยุทธ์ดิจิทัลท랜ส์ฟอร์มชันนะคะเป็นการเชื่อมโยง OR Econosystem ซึ่งไร้รอยต่ออย่างแน่นอนนะคะโดยมำหลวงปีกทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทประทอน้้ำมันและการค้าปีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR ค่ะได้เป็นประธานเปิดตัวแอปพลิเคชันบ o ูพล s สนะคะโดยมีคุณภากรสุริยาพิวัตรรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจดิจิทัลและโซลูชันนะคะแล้วก็ยังมีผู้บริหาร OR ต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณภากรบอกว่า OR เนี่ยก็มองเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ ยุคดิจิทัลนะคะไม่ใช่แค่เอาเทคโนโลยีมาใช้งานแต่ว่าเป็นการวางรากฐานใหม่ให้กับประสบการณ์ของลูกค้าโดย OR เองเนี่ยมีการจัดทำแผนแม่บทดิจิทัลนะคะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบบริการ สร้างการเชื่อมโยงที่ไร้รอยต่อระหว่างแบรนด์ต่างๆภายใน OR Ecosystem นะคะซึ่งเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชัน b u p a s s ชมใหม่นี่เองถือว่าเป็นบุดหมายสำคัญเลยนะคะที่จะผลักดันกลยุทธ์ดิจิทัลของ OR เนี่ยให้เป็นจริงอย่างรูปธรรมนะคะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับแอปพลิเคชัน b u p a s s เองเนี่ยถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของแอป ให้เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลศูนย์กลางของ OR Eco System นะคะเขาเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อมโยงข้อมูลบริการและก็สิทธิประโยชน์จากทุกแบรนด์ในเครือเนี่ยเข้าด้วยกันแบบไร้รอยต่อเลยเพื่อสร้างจุดแข็งให้กับ OR เข้าใจลูกค้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการต่อย,ยอดสู่การบริการให้ประทับใจมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เองค่ะ แอปพลิเคชัน Blue Pass นะคะเขามาพร้อมกับอินเทอร์เฟซใหม่ที่สันสมัยใช้งานง่ายและก็จดจำได้ทันทีโดยมีฟีเจอร์หลักนะคะที่ออกแบบโดยยึดผู้บริโภคเนี่ยเป็นสูงกลางทั้งในแง่ของการใช้งานและก็คุณค่าที่ได้รับนะะอย่างเช่นระบบคา f e ่เมซอนรีวอร์ดนะที่เป็นการสะสมแต้มตามระดับสมาชิกเมื่อซื้อสินค้าหรือว่าเครื่องดื่มที่ร้านคาเฟ่เมซอนเพื่อแลกรับของรางวัลสุดพิเศษเลยจาก p ิ t ิตี้สเตชด้วยนะคะมีการตรวจสอบราคาน้ำมันนะคะ ค้นหาบริการสถานีบริการน้ำมันต่างๆแล้วก็ซื้อคปอูคปองส่วนลดได้ทันทีไปจนถึงบูพัสวอลเล็ตนะ,ะที่รองรับการชำระเงินแบบไร้เงินสดด้วยนะคะก็ตอกย้ำแนวคิดแอปบูพัสใช้ง่ายตรงใจใช้ได้ทุกวันอ้าวแล้วคนของคนเดิมที่เขามีแอปพลิเคชัน Explore อยู่แล้วเราทำยังไงเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลอันนั้นอะ่ะเขาจะสามารถอัปเดตเป็นบูพัสได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะไม่ต้องดาวน์วโหลดใหม แต่ว่าผู้ที่ใช้งานใหม่เนี่ยสามารถเริ่มดาวน์โหลดแอปได้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่1นึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะ,ะก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์ของ b o u p a s s c o m แล้วก็ f e c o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  k n p n p e นะคะ b o u p a s s นะคะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันเนาะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งค่ะเป็นการยกระดับการพัฒนาน้ัตกรรมพลาสติกเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะทางบริษัทพิทีทีกบาลเคมีข้ลจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า GC ซึ่งเขาเป็นผู้นําในธุรกิจพลาสติกและเคมีภาร,ระดับสากลเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตและบริษัท TPBI จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า TPBI Group นั่นเองนะคะซึ่งเป็นผู้นาเรื่องการผลิตและส่งออกบรรจุภัณฑ์แบบข้บวงจรของไทยที่ต้องบอกเลยว่าได้ รับการยอมรับจากลูกค้าชั้นนาทั่วโลกนะคะทั้ง2บริษัทก็มีการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านนาวัตกรรมเพื่อการพัฒนาผลิภันธ์และจัดการพลาสติกแบบยั่งยืนนะคะภายใต้แนวคิด Innovative Plastic for Sustainability นะคะที่ Customer Solution Center หรือว่า c s c s ูนย Energy Compact นั่นเองนะคะ โดยคุณสารโพุทธธรรมวงศ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิัติการกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีมูลค่าเพิ่มของ GC นะคะบอกว่าความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็เกิดจากวิสัยทัศน์ที่ทั้งสองบริษัทเนี่ยเห็นตรงกันว่าจะต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยคือหัวใจสําคัญในการเติบโตในระยะยาวนะคะซึ่งความร่วมมือครั้งนี้นะคะก็เป็นการยกระดับมาตรฐานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติกเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยให้ความสําคัญกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิตินะคะตั้งแต่การคัดเลือกวัสดุเลยนะคะระบ,บนการผลิตการใช้งานจนถึงกับการนํากลับมาใช้ใหม่เพื่อเป็นการสร้างระบบการใช้ทรัพยากรที่หมุนเวียนได้จริงหรือว่า circular economy นั่นเองนะคะเพื่อร่วมกันศึกษาแล้วก็ผลักดันโครงการต้นแบบ ภายใต้3กลุ่มหลักง,งานด้วยกันก็ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนเนาะในการที่จะเปลี่ยนแปลงระดับอุตสาหกรรมนะคะก็ได้แก่นะฮะหนึนะคะ Design for recyclability ร่วมกันพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เทนความต้องการ Recycle ของลูกค้าและกฎหมายของประเทศต่างๆลดการใช้วัสดุผสมซับซ้อนที่ยากต่อการจัดการปลายทางนะคะ2ค่ะ Productivity n นะคะร่วมกันพัฒนายกระดับประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตลดของเสียและต้นทุนที่ไม่จำเป็นรวมไปถึงเพิ่มคุณค่าสินค้าและบริการด้วยค่ะ 3. ค่ะ Secura Economy นะคะเป็นการขับเคลื่อนแนวทางเศรษฐกิจมุนเวียนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ออกแบบผลิตภัณฑ์การเลือกใช้วัสดุการจัดการของเสียไปจนถึงการสร้างพฤติกรรมผูบริโภคใหม่ๆด้วยนะคะในขณะที่คุณสมศักดิ์บริสุทธนกุลประธานกรรมการบริหารของ t p b i Group นะคะบอกว่าก็ตั้งแต่ที่ GC เปิดโรงงานการผลิตเนี่ย ความสำคัญของทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่เป็นคู่ค้าเท่านั้นแต่ว่าเป็นคู่คิดร่วมกันสร้างพัฒนาโครงการ,รกนวัตกรรมต่างๆมาหลายโครงการแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะมีความคิดสร้างสารรค์แบบไร้ข้อขีดจํากัดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผลงานน,นวัตกรรมที่เห็นผลได้จริงทั้งในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะการจัดการพลาสติกอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่เพียงยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์พลาสติกเท่านั้นนะแต่ว่ายังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระดับสากลด้วยค่ะและยังมีอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่มีการเปิดตัวนวัตรกรรมซิลิโคนเคลือบแผ่นรองสติ๊กเกอร์นะคะโดยกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยค่ะเขาได้มีการเปิดตัวนวัตรกรรมซิลิโคนเคลือบแผ่นลอกกันกาวติดหรือว่าซิลิโคนล,ลิลิสโคตติ้งนะคะภายใต้ชื่อ syl of protect นะคะซึ่งใช้ แผ่นลองสติกเกอร์เทปกาวหรือว่าฉลากกาวที่ได้รับการรับรองความเป็นกลางทางคาร์บอน ตามมาตรฐาน PAS 2060อย่างเป็นทางการนะคะในงาน AWA South East Asia Rebel and l e a t Liner Seminar 2025ที่กรุงเทพมหาคนครนะคะซึ่งถือว่าเป็นเวทีสำคัญของนวัตกรรมล่าสุดในอุตสาหกรรมฉลากและไลเนอในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยในงานเนี่ยยังมีนวัตกรรมอื่นๆอ,อ,อีกมากมายเลยนะคะที่คว,ว้ารางวัลดาว Innovation Award ประจำปี2025จากความโดดเด่นด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน ะะซึ่งดาวเองเนี่ยได้มีการพัฒนานวะัตกรรมกาวซิลิโคนแรงยึดต,ติดสูงแบบไร้สารตัวทำละลายหรือว่าซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเขาเนี่ยไม่ใช้ตัวทำละลายเหมือนกาวทั่วไปนะสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะคะรองรับการใช้งานที่มีความต้องการแรงลอกต่ำและปริมาณการเคลือบที่บาง เหาสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการความแม่นยำสูงนะคะอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์พลังงานสะอาดแล้วก็การก่อสร้างนะคะซึ่งแน่นอนว่าซิลิคนเคลือบแผ่นลอกกันกาวติด SYL of protect เนี่ยก็พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมนะคะที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนเนาะก็สามารถใช้ได้ในหลายๆขั้นตอนนะคะมีทั้งแบบไร้สารตัวทำละลายแบบมีสารตัวทำละลายและแบบมีเอามา o t i o นะคะก็ ควบคุมการใช้งานนะคะตั้งแต่ฉลากบรรจุภัณฑ์อาหารสุขอนามัยไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลทีเดียวนะคะ,ะไปดูกันที่กิจกรรมดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ ของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากฟผนะคะร่วมกับมูลนิธิเขื่อนยันฮีค่ะเขาผลึกกําลังกันสร้างคนเก่งคนดีคืนถิ่นนะคะแล้วก็ยังเชิญชวนสมทบทุนการศึกษามูลนิธิให้กับน้องๆเนี่ยได้กลับเข้าไปเรียนหนังสือด้วยนะคะโดยคุณเทพพัลเทพพิทักษ์ผู้ว่าการกฟผนะคะและคุณวัฒนาทองศิริประธานมูลนิธิเขื่อนยันฮีก็ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะโดยกฟผเองเนี่ยกโโ็มีผู้บริหารมามากมายเลยนะคะแล้วก็ยัมีคณะกรรมาก,การมนธิเขื่อนยันทีด้วยนะก็ร่วมกันเป็นสัตว์ขี่พยานะคะซึ่งทางกฟผเองเนี่ยได้ร่วมสมทบทุนสนับสนุนมนธิเขือนยันที 2ล้านบาทนะคบมีการระดมทุนจากผู้ปฏิบัติงานกฟผอเองครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอดีตรหรือปัจจุบันอีก1นล้านสองแสนบาทด้วยนะคะบริษัทบัตเตอร์แบร์จำกัดก็มอบผ่านั่านบัตเตอร์แบร์สนับสนุนการระดมทุนอีก มูลค่ากว่า2ล้านบาทนะคะสำหรับมูลนิธิขืนยันฮีนะคะก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี2,552แล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนักเรียนทุนเนี่ยตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาไปจนถึงระดับปริญญาตรีกว่า400คนแล้วนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะแล้วก็ กลับมาพัฒนาชุมชนในแดนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์การศึกษานะคะแล้วก็การทํางานจิตอาสาร่วมกับกฟผด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเทพรัก็เลยบอกว่าขอชวนชวนนะคะร่วมกันรบริจาคสมทุทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ขาดโอกาสทั่วประเทศได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะเลขบัญชีนะคะ6 0 3 0 7 8 0 8 9 1นะคะ หรือว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ6 0 3 0 7 8 0 8 9 1นหะคะหรือว่าอาจจะร่วมกิจกรรมนะคะรับเสื้อบัตเตอร์แบร์ได้นะคะที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผสำนักง,งานกลางนะคะก็ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลยนะคะไปจนกว่าของจะหมดนะะถือว่าเป็นการร่วมกันสร้างโอกาสทางการศึกษาร่วมกันวางรากฐานการพัฒนาประเทศสร้างความสุขที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่โหโบอกว่าดีเหมือนกันนะคะเพราะว่านี่เป็นการช่วยรนะบบ การหายใจให้แก่โรงพยาบาลศิริราชนะคะโดยทางบีกิมฟาร์มานะคะนำโดยคุณปัญญากิจเจริญกันกุลรองกรรมาการผู้จัดการใหญ่นะคะแล้วก็คณะผู้บริหารของบ g กิมฟาร์มานะคะก็ร่วมกันส่งมอบยามูลค่ากว่า1ล้านบาทนะคะให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจนะคะก็มีผู้ในการโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย เป็นผู้รับมอบนะคะแน่นอนว่าการสนับสนุนครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นทางคองทางบีกิฟามาในการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงสนับสนุสนเรื่องระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นการยกระดับสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคมด้วยนะคะ ไปต่อบกันที่ทางกฟผอกันอีกหนึ่งข่าวนะคะเพราะว่ากฟผอเองเนี่ยเขาได้รับการจัดอันดับเครดิตกฟผอดีที่สุดที่ระดับ triple A เลยทีเดียวนะคะสะท้อนบทบาทและวิสาหกิจด้านพลังงานไฟฟ้าที่แข่งแร่งนะคะโดยคุณพัชารินและพีพรพงษ์รองผู้ว่าการการเงินและบัญชีของกฟผอนะคะบอกว่าบริษัททิกเลเล็ตติ้งจำกัดเนี่ยได้มีการประกาศผลการทบทวนการจัดอันดับเครดิตของกฟผประจำปี2568 คงที่ระดับ t r i p ป A นะคะซึ่งเป็นระดับที่ดีที่สุดด้วยนะคะด้วยแนวโน้มอันดับเครดิตนะคะคงที่ก็สะท้อนถึงบทบาทของกสผในฐานะรัฐวิสาหกิจที่ดําเนินกิจการบูรณาการกับรัฐบาลอย่างเต็มที่นะคะมีบทบาทสําคัญในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศไทย โดยเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าและดูแลความมั่นคงระบบส่งไฟฟ้าแรงสูงทั่วประเทศและมีสถานะการเงินและสภาพคล่องที่แข็งแร่งด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไปต่อกันที่ทางบริษัท CK Power จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า CK Power นะคะก็ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันไทยพัทให้เป็นหนึ่งในร้อยบริษัทนะคะที่อยู่ในกลุ่มหลักทรัพย์ ESG ร้อยด้วยนะคะประจำปี2568ต่อเนื่องเป็นปีที่4แล้วนะคะคัดเลือกจาก 921หลักทรัพย์จดทะเบียนซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นนะคะในการดำเนินงานด้าน ESG อย่างต่อเนื่องของบริษัทด้วยนะคะไปปิดท้ายกันที่ทางบริษัท g a ฟ f d e v e l o p m e n จำกัดมหาชนนะคะหรือว่าก a f นั่นเองนะคะโดยคุณยุภาพีนวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของก a f เนี่ยเป็นตัวแทนรับรางวาัล Asia Best CEO นะคะ CEO ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียโดยคุณสารัตรัตนวดีนะคะ รางวัลเอเชียเบสฟ f o นะคะหรือว่า CFO ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนะคะโดยคุณยุพินวังวิวัฒน์เองนะคะและมีรางวัลความยั่งยืนแห่งเอเชียด้วยนะคะรางวาัล best investor relation company Thailand นะ,ะหรือว่าบริษัทนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมประเทศไทย จากเวทีอาเซียนเอ็กซ์ c e น w ์อ d 2025นะคะก็รับมอบกันไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอความแสดงความยินดีนะคะกับทุกหน่วยงานทุกองค์กรเลยทีเดียวที่ได้รับรางวาัลหรือว่าได้รับการยอมรับที่ดีขึ้นนะคะก็เป็นหนึ่งในที่เราก็ต้องแสดงความยินดีเนาะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปค่ะวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามกันนะคะก็ติดตามกันได้นะหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเว็บไซต์นะคะมี t h a i n e w s k i d o n l i n e .com นะคะเว็บไซต์ e n e r g y t i m e o n l i n e .com นะคะแล้วยังมีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น f e c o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  k n p n p e y o y t u t u c h c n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  i n s t s t r g r p o p o d s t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  o t นะหรือว่า X นะคะก็สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า60ปีเรารวมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงานจากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันเพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอนพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลังปตทสผอ,อจึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝันเป็นพลังของพลังให้คนนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มันคงในวันไหวลุ่มซ่าใจ40ปีปตทสผอ สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิตบางจากครับเอาว้ทุกไปให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจช้ drive by ทุกคนเวทุกคันในแรงกว่าใคร E20 SE Evo เท่านั้นลอยให้นโลกุนชาไปไม่ต้องให้ใครตามทันอัพเวลรถของเธอและฉันไม่แพ้ใครอัพเวลรถที่แรงเร้าใจบางจาก E20 SE Evo รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอ์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบางจากสมดุลธรรมชาติสันพลังไม่สิ้นสุดบริษัทปอตทอสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน40ปีปตท,อทอสอพอสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต33ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือเอ็กโกกรุ๊ เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิตกว่า60ปีของการเป็นพันธมิตรคู่สังคมไทยเชฟลอนพัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน